ไอ้ตูน
ที่นี่ตาย
ตามเรือสองตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งใน
เบียดเบียดตัวนี้เบียด
ซอมบี้เกิด
ตาย
จุดอื่นซอมบี้เกิดนะครับ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เก็บเลยเก็บเลย
ต้นไม้ต้นไม้
โอ้โห
โล่
เลย
ขับนั่งมาข้ามถนนดูตัว
ตัวเด็กยิงยิงก้อนเลย
ตายครับพี่ตาย
สวยสวยครับ
พี่พี่ข้างหน้าตัวนึง
เบียดไหมได้เบียดไหม
ได้ได้
เออเออ
สวยสวยครับ ตั้มของกระเป๋าดำ
เก็บแล้วครับเก็บเลย
อ้าวไม่มีแล้วของไปหา
นี่อยู่ที่
ไหนด้วย อย่างล่องเลย
นี่ดิ้นดิ้นคาต้นไม้เลยเนี่ย
จากชุดใหม่เนาะมาเซิร์ฟสิบแปดเนี่ยสิบแปดแปดเนาะ
ตายหนึ่ง
ใครตายจากชุดใหม่ไปเลยแล้วคงคงกลับไปกู้ไม่ได้เลย ได้หรอกฟังเต็มเลยสไนด์ด้วย เขายี่สิบอ่ะ ทำไมเราไม่
ผมนี่ยืนมอบเลย
เอียตายหนึ่งไปดิ
ตายหนึ่ง
เออ ดักฝั่งขวาไม่ได้นะไม่มีปืน
ไม่ไหววะ
โอ้
ตายสาม โอ้ตายยาไม่มี
ตอนแกนอยู่ด้วยนี่
หินสองไม้เพื่อน สองเก้าหินสองเก้า
เซิร์ฟเด้งนะเซิร์ฟเด้งนะเขาน่าจะลงมาเติม
หลังโพสหลังโพสมามานี่เลยเหลือจะแคมป์หินสองมาหลังโพสมานี่เลยจะแคมป์หินสอง
เอาลงเลยนะ
ตายหนึ่งตาย
เอาลงเติมนะ
ตายตายสอง มาตามเคลียร์
มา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 หลังหลังหลังโพสหลังแรกมามาหินสองใหม่หินสองเก่าเลยเต็มที่พอ
ไปได้เหรอพี่
คนเราน้อยคนเราน้อย
แล้วเพื่อนตายถึงสองเก้าสองตัวนั่นเมื่อกี้
ตายตาย
ตายตายมันตายมันตายพี่
ผิดแม่ง
โลกใช่ป่ะหรือตรงไหน
ลงแล้วลง
แรกแล้วโลกเลยพี่
เจอตูมตูมไม่สัก
มา
มันมันจะเห็น
ขอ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 ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
อ่าแปดห้าสองตัวฮัลโหล
เคเคแป๊บแป๊บอ้อมอ้อมให้อ้อมให้
ตีแม็กพี่ดอกเลยไหม
ล็อกนะล็อกนะล็อกนะ
ตายไปดิทำอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วพี่ปาล์ม
ระเบิดล่อเลย
บอกแล้วจะโผล่
มีเอลอยู่บ้านดำตัวนึง
ไอ้เปิ้ลบ้านดำ
ตาย
ระวัง
ตาย
ดำอยู่พุ่มอ่ะ
ที่เจ็ดใช่ไหมระยะ
หืม
ที่เจ็ดใช่ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงตายเดี๋ยวตายอย่าเพิ่ง
พี่ยาก็ตาย
ตายเรื่องโกจิมดิแต่ตอกกำลังจะยิงไอ้ไอ้ชิลลี่หน่อยแม่งโกจิมแม่งตัด
นี่ข้างใน
เออโกจิมข้างใน เอส พี
ผมอาร์ก็สามเลย ไปบอสทิมเลย
กำลังส่องตึกอยู่ไอ้ตะบกแกนลงไอ้หา
มันเยอะจริง
แล้วจะดียังไงวะยา ขอสองนาทีนะจับชุดกัน
เรามีอยู่เก้าหน่อ
มันมีแคนอะไรลงบ้างวะเนี่ยเซิร์ฟเด้งสามสี่เซิร์ฟเลย
ตรงนี้เน็กซ์น่าจะมาแล้วมั้ง
ย่าเดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวแก๊งลาวไปไหนหมดเนี่ย
เยี่ยมยังไม่มาพี่ เต้ก็มา
สู้ชิลลี่ไม่ไหว
ตรงเน็ตลงมาสามตัว น้องเน็ตลงแปด
เข้าไปเอามีดแทงจะตายปะ
เฮ้ยเก็บมีดก่อน
ตายประจตาย
สวย